เหมือนอะไรนะพระพุทธพระพุทธชายคี
พระพุทธชายคี
พระพุทธชายคี
ใช่ใช่ใช่เออ
Next station is Roppongi ชอบความเป็นสวนสาธารณะที่นี่นะ มันจะแบบ โอ้ต้นไม้สูง ดีมากเลยอ่ะ เจอลานกว้างนะ รู้สึกว่าซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนเนาะ
เออ เป็นลานจัดนิทรรศการอะไรสักอย่าง
ใช่
เออ
เหมือนอะไรนะพระพุทธพระพุทธชายคี พระพุทธชายคี
ใช่ใช่ใช่เออ ที่เราไป
ภาคใต้ใช่ไหม
ไม่ใช่ที่เรามาโอเค
เราแค่หนึ่งสถานีเอง เออ เฮ้ย ต้องเอ็นทราน เอ็นทรานสามอ่ะ นี่มันเอ็นทรานหนึ่ง
ฝา
เนี่ยเอสห้า
ใช่ป่ะไม่เป็นไรหรอกเข้าเข้าไปเถอะ
แล้วเราไอ้ที่เดินนี่มันถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าไปเถอะ
ต้องมาที่ตึกนี้นะ ลาออกเนี่ย ชั้นห้า เนี่ยมียูนิโคตรงนี้ด้วย
ตาบักให้โตด้วย
ใช่ นี่เราออกมาจากสถานีจินซ่าใช่ไหม
ใช่
อ่ะ จินซ่า แล้วเราก็ ออกมาจากสถานีขึ้นมาข้างบน แล้วก็มียูนิโค มีสตาร์บัค เดี๋ยวซื้อสตาร์บัคให้เฮีย ตรงนี้เป็นย่านที่แบบ พวกแบรนด์เนม เออ เหมือนแบบ outlet แบรนด์เนมแบบแพงๆอ่ะ ก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ย ตึกสูงๆ มีของแบรนด์เนมเยอะๆ ฉันมาทำอะไร
ฉันมาซื้อ
<laughs> ต้องขึ้นไปชั้นห้าของอีตึกเนี้ยฮะ
ใช่ฉันมาซื้อสตาร์บัคให้น้องชายฉัน
ไอ
ใน้ย่านที่แพงที่สุด
ไอ้
ของโตเกียว
อย่า ข้ามไปเนี่ย ตึกนี้เลย ชั้นห้า ไปซื้อบัตร
เออก็ได้
ร้อยเยนมันเท่าไหร่วะ
อุ้ย มีโดเรมอนทุกที่เลยเนี่ย มาซื้อตรงนี้นะคะ
ไอ้แทนไป
เออ เสร็จแล้ว ไป
อ๋อสีเหลือง
ไปป้ายสีเหลือง ตามป้าย เอ หนึ่ง ไปออก หิวน้ำแวะซื้อน้ำ
ที่ตู้ก่อน
อืม อันนี้เราจะใช้พาสโมอ่ะ
เหลือสามสี่
เออ ได้ขวดขวดเหมือนเดิม อ่ะตีกินก่อน
ออกมาแล้วจากสถานีนะคะ นี่
ไม่ยังของกินเต็มเลย
ร้อยสิบเมตร อ่ะ แต่มันจะไปหาของกินกันก่อนเหรอ?
เคบับ ถ้าไม่มีอะไรกินก็กินเคบับได้
ห้าร้อยเยน ฝรั่งขายอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
จะเอาไงจะลองเดินเดินไป
เนี่ยมีข้าวด้วย
เคบับเคยกินเคบับเปล่า
เคย
เออ น่าจะเป็นไก่เปล่า
เอาไหม
เอาก็ได้อ่ะง่าย
กินไก่
はい、どうも。はい、どうも。
นี่
あ、
Chicken chicken
Chicken, chicken.
ๆอันน่าจะ chicken เกือบหมดแหละ
อันนี้อะไร เป็น เป็น
เป็นเป็นอันนี้น่าจะเป็นแป้งห่ออ่ะดูอันนี้น่าเป็นแป้งห่อไก่อันนี้น่าเป็นข้าว
Rice, rice,
อ๋อนี้
rice is the curry rice. Curry rice and
curry rice อืมเป็นแกง
donburi rice,
ให้
sando,
แซนแซน
อ๋อ
sand.
It's like a flower
แซนด์วิช
Uh, pan, pan,
แปะฮะ
pita pan,
ปั่น
ปั่น
pan, pan.
อืม What is the comment?
น้องเอาอันนี้
All okay.
Oh, it's okay. Any?
<laughs>
One, two, three, all okay.
อืม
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 This one, this one, uh, I think the eight too much.
Okay,
Uh,
I'm gonna have this one.
this one.
อืมเขาไม่ค่อยหิวหยกกิน
จะกินอันนี้
อ่า
Okay, and this one.
Rice.
Only two.
Only two.
Yeah.
Sauce, what do you like sauce?
She know it.
Three sauce.
Three sauce.
Uh, A, B, C. A mild, B spicy, C little spicy.
I B
B spicy, okay. B donburi spicy. Sando.
A what what is A?
A not spicy.
Oh, B
Spicy.
C
C little spicy.
Spice a little. Oh, oh I'm gonna have
Medium, medium, medium spicy.
medium.
อืม
Okay, I need B.
B.
ยังไงเขาทำแล้ว
แต่เหมือนมันบอกว่ามันจะไม่ได้ตังค์
จ้ะ แกมานั่งดิ
นั่งก็ไม่ถ่าย
เออ
อันนี้ก็ feel like อะ local ไหม
Local นะ รู้สึกเหมือน local
ไม่เอากล้องหน้าจะได้เห็น
เนี่ย ชิลิวอะนั่งกินข้าวกับผู้ชาย
เออ ซีรีส์มันนั่งแล้วแม่
บีบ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  สไลด์เนื้อ
ยกดูมันยกเยอะนี่
B.
ว้าว
Spicy B.
ว้าว
spicy กิน spicy ด้วย
อืม
กินเลยนะ นี่เราก็มีช้อนส้อม
อุ้ยข้างในมันมีตะไอ้ข้างในมีไม้จิ้มฟันด้วย
เออ ข้างในตะเกียบเนี้ย เจ๊ไม่กินจริงเออ เฮ้ยทำไมของเล็กได้ชามแบบใหญ่จังวะ
เนี่ยเป็นแป้งคีบับ
น้องเล็กใหญ่แม่งพอๆกับชามข้าวอันนี้เลยอะ
เอาก็มัน
ดูดิ
ไซส์พอๆกัน
โห
มันเสิร์ฟไซส์พอๆกันแต่ของแกเป็นข้าวของเขาเป็นแป้งไง้
โอ เอางั้นเหรอ
เออ
โอเค กินสิ เป็นไง
อืม
どうもありがとうございました。
ยังมีไหม
どうも、OK、大丈夫です。
ไปละผู้ชายจะอยู่ไปละ
はい。
เฮ้ยเผ็ดเผ็ดนิดๆจริง
อ้าว ของแกของแกบีเหมือนกันเหรอ อ๋อ
ๆนี่อร่อยอร่อย อร่อย
Hillside ไหน you are here อยู่ไหน
นี่
Roppongi Hill
น้อย
แมปแมปแมป
ในแมงมุมอ่ะ
เป็นจอไฟ
นี่
โนมิเนตฮิล เออ
เราจะไปแมงมุม
งั้นเราก็ต้อง
แมนแมน
เยอะเยื้องเยื้องมันนี่หน่อยป่ะ
ชื่อมาแมนเหรอแมงมุมเนี่ย
ตรงพาซ่าโยกดูดิชอบรถ
เฮ้ยรถอะไรวะ เฮ้ยน้องเล็ก
เหมือนรถโกคาร์ทอ่ะ
มันได้เหรอ
เออว่ะ
รถนั้นอะ
ใช่
ได้หรือ
เฮ้ยถ่ายเขากับรถ
หนึ่งสองสาม
นี่แล้วดูคนข้างหลังใส่ชุดไอ้นี่สติ๊กกับทิกเกอร์ด้วย
เออ
โคตรเด็ดอ่ะนี่ออกมาจากดิสนีย์แลนด์หรอวะ <laughs> อ่ะไป Roppongi Hill ต่อ
ไม่ได้เนี่ยแบบจะ
ไหนไหนแมงมุม
นั่นไง
อ๋อ
มันจะเข้ามาฆ่าแกเองแล้ว
<laughs> อ่ะไปดูใกล้ๆ
เฮ้ยไม่ใช่ Opening Ceremony โอลิมปิก
อ๋อ โอลิมปิกเออ
อีกสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ
สองสี่เก้า day
อ๋อ <laughs> ไม่ได้ดูข้างบน
เออสองสี่เก้า day แล้วก็อีกสี่ชั่วโมง
นี่ไงแมงมุม
ถ่ายรูปเร็ว
ไปอยู่ตรงกลางแมงมุมแล้ว
ทำไมไม่มีใครถ่าย
ทำไมต้องมาดูมันด้วยวะ
เฮ้ยแกไปยืนตรงคนเสื้อยีนเมื่อกี้พอดี
โอเคถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็ลัดรากันแถวนี้ก่อนเนาะดูความลมดูความลมผมอเล็กผมอเล็กปิว
พอพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยลมแรงอ่ะ
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ขึ้นไปบนตึกแล้วเจ๊บอกให้ไปชั้นไหนนะ
ฉันไม่รู้
ห้าสิบสาม เจ๊ไปห้าสิบสามใช่ไหม ดีนะ
Oh no!
นะเดี๋ยวเราว่าเราจะไปดองกี้ช้อปปิ้งต่อดีกว่า
เย่
เย่เย่เย่
ตอนนี้สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นอิ่มแล้ว กินเคบับแล้ว
เออ
เรียบเลย เจเข้าบาร์แล้วเว้ยเฮ้ย
ระวังรถ
เจเข้าบาร์แล้วเขาปิด เนี่ย ซอยเล็กๆ
นี่ไงเนี่ยข้าวเนี่ยเนี่ยน้องเล็กข้าวที่เรียกกินปะวะ
ไม่ใช่ อันนี้มันแซลมอน
ไปเดินติดฝั่งนะ
ฮะ ลุงไม้กวาดซื้อใหม่ไหม มันเล็กอะ
แม่งเป็นแก้ว
<laughs> ตรงนี้เราจะเดินไปไหนกันคะเจ๊
ไปดองกี้ไง
อ๋อโอเค เดินไปดองกี้แล้วก็จะมีเข้ามาซอยเล็กๆเล็กๆก็จะเป็นร้านอาหารข้างทางเพียบเลย เฮ้ย โดเรมอนเจอแล้วเว้ยเฮ้ย โดเรมอนแลนด์เหรอ กำลังทำเบเกอรี่เหรอ ไวน์ เป็นร้านไวน์ค่ะ เดินลงไปตรงนี้ค่ะ This is Tokyo ร้านไหนเลยคอมเมนต์ ตึกเนี้ยมันก็หลายยี่ห้ออยู่นะข้างบน
เออไม่อย่างนี้
อ๋อตึกเนี้ยเหรอ เจ๊ดูอะไร
ของกินเออที่เริ่มหิว
อันนี้ก็มีโรงแรม ตรงนี้มันจะขายเหล้าเยอะมาก เป็นร้านอาหาร
เที่ยวกลางคืน
อ๋อ เป็นที่เที่ยวกลางคืนเหรอ
เออ
ข้าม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 
กินทีค่ะเธอ
อ้าว เปลี่ยนโฆษณาซะแล้ว อ่ะ ไป
คาเฟ่โบราณไม่เอา
มายกขา ยกขาอะไรล่ะ
บาร์บาร์
แกกูไปกินนี้ก่อนได้ไหม
อ้าวว่าแล้วเชียร์มันหิว
เอา แล้วเมื่อกี้แกไม่กิน
มันไม่อร่อยมันไม่อยากกินอ่ะ
ปะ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  อ่ะ
แล้วแกแกก็ไปดองกี้เดี๋ยวเขากินเสร็จแล้วเขาไปดองกี้โอเคไหม
มา
ไปด้วยกันไหมล่ะ
กินอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อ่ะแล้วไปกิน
บนโต๊ะอาหารร้านญี่ปุ่นนะคะ เขามีอะไร อันนี้เป็นพริกไทยแน่นอน
ก็เมื่อกี้ข้าวเที่ยงนี่ข้าวเย็น
ซอส โอ้ กระดาษ อันนี้อะไร
เนี่ยแล้วแต่
พริกอะ
เอาอันนี้ดีกว่า
มันดูเป็นพริกแบบ
อันนี้ดีกว่า
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ก็แค่นี้แหละ นี่ก็เป็นซอส เนี่ย ใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็บอกด้วยดิ อะไรก็ไม่รู้
Can I order this set?
เมื่อกี้นี้จะไปดองกี้ นี่อเล็กกับเจ๊หลิวกินอยู่ร้านนี้ ตอนนี้มาก่อน ไปร้านนี้แหละ
อัดวิดีโอเหรอ
เออ
โซนนี้โซนสิบแปดบวกจ้า
แปดบวกจ้า
เออไม่ต้องเข้า sex shop แต่ก็
นี่คือดองกี้
<laughs> เราไม่ได้มา sex shop นะทุกคนเรามาดองกี้
ก็ดองกี้มันมีให้ทำไง
เออ
ดูเลยเนี่ย หน้าคนเลือกดูเนี่ย
นี่นี่นี่ <laughs> เหมือนไหมเหมือนของจริงไหมเจ๊อันเนี้ย
อะไรวะ
จิ๋มกระป๋องจิ๋มตูดจิ๋ม
อ๋อเหรอ ตายละ ฉันเครียด <laughs> ขนลุกซูซ่า
เอา
นี่อะไรอ่ะ กองกันแบบ ฉันไม่รู้เลยอ่ะ โอ๊ยตายละ มาชุดอะไร เฮ้ย สวรรค์ของใคร
<laughs> ส่วนของอีหนุ่ย
<laughs> ดูสิ <laughs> โคตรใช่อ่ะ
ไหนดูดิ ไม่ยาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Roppongi ฮิล
โล Roppongi Hill ตอนกลางคืน เดี๋ยวเราต้องไปเดินในดงต้นไม้ไฟตรงนั้น Roppongi Hill ข้ามฝั่งไประยิบระยับกันแถบโน้นสิ
ไม่สวยอ่ะ
ก็คือเป็นการที่เขาประดับไฟต้นไม้สองข้างทางซึ่งต้นไม้มีความแบบเป็นพันธุ์เดียวกันสวยคล้ายๆกันอ่ะ
จะมีกระกวย
มันก็เลยแผ่กิ่งก้านสาขา
เออ
เอาดูหมาดุ้ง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 
เอาเต็มตัวอุ้ยเขาชอบเลี้ยงบูลด็อกกันนะ
เออ
หนึ่งสองสามตัวเล็กมาก
วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟ
อ่ะ
อาซาบู
อ่ะสบู่อ่ะสบู่
อาซาบู
อ่ะ
อาซาบู
อ่ะสบู่
สบู่
Coffee ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นเป็น local ของของชาวญี่ปุ่น เพราะว่าไม่ค่อยมีชาวต่างชาติเลยมีแต่คนญี่ปุ่น
แล้วก็พนักงานเสิร์ฟพูดพูดอังกฤษไม่ได้ด้วย พนักงานเสิร์ฟพูดแต่ญี่ปุ่นพูดอังกฤษไปก็ตอบกลับญี่ปุ่นจ้ะ
แล้วก็เมนูแต่เมนูเขาดูน่ากินนะ เออเนี่ยอย่างพิซซ่า toast plate ก็น่ากินเจ็ดร้อยกว่าเยนก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
เมื่อกี้สั่งอะไรไปอ่ะ
เมื่อกี้สั่ง shortcake เอ้ยเค้กเครป
คือเรามากินของหวานยวน
ใช่ เราสั่ง milk crepe กับ rare cheesecake
ๆอ่ะ กี่เยน กี่เยน
อืม ก็ห้าร้อยห้าสิบเยนกับห้าร้อยเยน ก็ประมาณร้อยกว่าบาทประมาณนี้
โอเค
เออ แล้วก็สั่งมัทฉะชาเขียว ชาเขียว hot ฮอตโตะ <laughs> เฮ้ยพูดถึงฮอตโตะ
อ่ะฮอตโตหกร้อย
เออ
โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง แล้วเมื่อกี้เขาพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วเจ๊หลิวรู้ได้ไงว่า
เออแกรู้ได้ไงวะ
เขาถามว่าอะไร
เขาใช้ภาษากาย เฮ้ยดูดีอ่ะ
อุ้ยเออ
ภาษากายตรงไหนว่าแค่มองตาแล้วก็
ซึ่งจะมา
อ่ะ อเล็กซ์ถ่ายเจไหมอ่ะค่ะ
โอเค
อุ้ยมันดูเข้มข้นมากเลยอะ
อาริกาโต อาริกาโต
ไหนดูความข้นเข้ม
ดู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 เหมือนเป็น milk อะแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ milk ใช่ไหม
มิว
milk อ๋อ
เอ อ hot milk tea milk tea
อ่ะ เรามากิน กัน
milk green tea
เจต้องกินโชว์คลิปก่อน
เอาถ่ายยังอ่ะ
ยังอเล็กไม่ยอมควักโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
อ้าวต้องแกไม่รู้
หนึ่งสอง
ต้องเอาถ่ายรูปต้องเอาเครื่องแก๊สซี่
อ้าวแกไม่บอกดีๆหนึ่งสองสาม
ไปถ่าย
เฮ้ยเขาดีปะเอาใหม่แต่เมื่อกี้ไหลขึ้นไปหน่อย
เขาว่าวางแหละวางไป
วาง
อ่ะเดี๋ยวกินโชว์
พิซซ่า
อ่ะกิน
อ่ะ
ลองชิม เฮ้ย ดี ชาเขียวร้อนดี
เหรอ
เออ
อันเท่าไหร่ไม่ดูเลย
หกร้อย
หกร้อยเยน
ของเราเย็นเหรอ
เออ
ซูชิจากกล่องหนึ่งเมื่อกี้ซูเปอร์มาร์เก็ต
มาเร็วโยก อ๋อ อันนี้อ่านวิดีโออยู่เหรอ
อืม
โอเค
ก็ให้กินไง
คราวนี้เราจะลองลองเคฟเค้กก่อนนะคะ
อืม
เป็นไงอ่ะ
อืมคือเป็นงั้นแหละ
เอาอีนี่
นี่ ดูความเข้มข้นของฉัน ระหว่างชั้นก็มี เห็นไหม มีผลไม้
เห็น
อยู่ โอเค จะลอง
ชาเขียวมัน
กลิ่นหอม
ชาเขียวมันไม่หวานไป
อืม นุ่มมาก นุ่มมาก แล้วก็ผลไม้อร่อย แล้วก็ไม่หวานเกินไป เฮ้ย แป้งแป้งนุ่ม หยกมากิน อืม
อะไรอ่ะกิน
อันนี้ชีสเค้กเมื่อกี้กินแล้วมันก็แบบเปรี้ยวๆนิดๆแต่ว่าไม่หวานไม่หวานเกินไปแล้วก็ชั้นแป้งอะกรอบกำลังดีไม่เหนียว
อื
เออ
อืมครับมันมันดู
ม
crunchy แล้วมัน มันกินง่ายอ่ะมันตัดง่ายมากคือคือใช้ส้อมนั่นเนี่ยตัดอ่ะมันก็ออก
อื ม
เนี่ยเห็นไหม
เออ
อืม
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อย ควรค่าแก่การกิน
อืม แต่เขาไม่ชอบ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เปรี้ยวอะดิ
ไม่ชอบของหวานอยู่แล้ว
มันไม่ชอบของหวาน นี่
อ่ะเดี๋ยวเรากินนี้เสร็จ
ก็คือจะมีชีสเอ่อชั้นครีม ชั้นชีส แล้วก็พาย อืม ได้กลิ่นหอมชีส แล้วก็นมวิปครีม แล้วก็พายที่แบบกรอบกำลังพอดี
อืมอุ้ยอันนี้อร่อย
ใช่
อันนี้ดีมาก
อันนี้อร่อย
มันเป็นเค้กเค้กแล้วก็มีผลไม้แทรกตรงระหว่างชั้น
อืม
อืม
หวานกำลังดี
อืม
อร่อยมากอันนี้อร่อยจริง
อืมอร่อยอืม
อื ม
โอเคงั้นเดี๋ยวให้หยกกิน เราเรากิน
อืม
อร่อย
เราไปนั่งชั้นสอง
ถ่ายคลิปอยู่ปะ อันนี้ก็คือร้านอาซาบู
ใช่อ่ะสบู่
ตอนแรกแว็บแรกที่เข้าไปอ่ะในร้านมันเหม็นบุหรี่เพราะว่าชั้นหนึ่งเป็นโซนที่คนเขาสูบบุหรี่กันได้มานั่งเออ
ใช่ อ๋อ
เราก็นึกว่าเฮ้ยมันไม่มีที่นั่งสำหรับคนที่ไม่ไม่สูบบุหรี่
อืม
แต่ว่าพนักงานเขาไปดูที่ชั้นสองให้ก็เลยรู้ว่าเออมันมีที่นั่งสำหรับคนที่ไม่สูบบุหรี่
ใช่แล้วพนักงานก็จะไม่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่
ก็ต้องเดาอะภาษากายเอาพอเวลาเขามาเสิร์ฟเขาก็จะถามว่า
เออ
จานนี้ของใครคะ
เออ
เออ <laughs> ไม่รู้แล้วเราก็ต้องชี้ไปที่อ๋อของคนนี้อะไรอย่างงี้
เออพูดว่าอะไรวะไม่รู้ เออ
อ่ะมาละ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่โรงแรมกันเลยเนาะ
วาฮาคุคุระ
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหนต่อเราค่อยดูกัน ก็ขอ recommend นะคะ ร้านนี้นะคะอาซาบุ Coffee นะคะ มีทั้งของคาวและของหวานเปิด เก้าโมงถึง ห้าทุ่มที่โตเกียวจ้า ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานสถานีรถไฟฟ้านะ มาได้
อืม แล้วก็เดี๋ยวเรากลับคุราเมะ ตอนนี้เราอยู่ อยู่อาซาบุอุ้ย
คุรามิเอะ
อาซาบู
อาซาบุทำไม
มันคือชื่อสถานีเลยเว้ย
ฮะ
มันคือชื่อสถานีเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ อาซาบู station ปะ
อ๋อเหรอ ชื่อสถานีอาซาบุเลยเหรอ โอเค let's go bye
Pan five. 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 Pan five.
เดี๋ยวมาเร็ว
Pan five. Pan five.